พระธรรมเทศนา ตอน หัวหน้าโจรซ่อนอยู่ที่ตัวจิตผู้รู้ โดยหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช เทศน์เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หัวหน้าโจรตัวนี้ก็คือ ตัวอวิชชา ซ่อนอยู่ที่ตัวจิตผู้รู้นี่ล่ะ ที่จริงซ่อนอยู่กับจิตทุกดวง มันซ่อนอยู่ แต่ว่าเราไม่เห็นหรอก เราจะเริ่มมาเห็น เริ่มมารู้จักมันได้ ถ้าสมาธิเราสมบูรณ์ จิตเราตั้งมั่นทรงตัวอยู่ที่จิตแล้ว เราก็ดูความเป็นไตรลักษณ์ภายในจิตของเราต่อไป เราจะเห็นเลย ภายในจิตนี้มีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็มีความสุขแทรกเข้ามา เดี๋ยวก็มีความทุกข์แทรกเข้ามา เดี๋ยวก็มีปิติ มีความสุขอะไรต่างๆแทรกเข้ามา เดี๋ยวก็มีกุศลแทรกเข้ามา เดี๋ยวก็มีอกุศลแทรกเข้ามา นี่อกุศลของขั้นนี้ อกุศลของพระอนาคามี ไม่เหมือนอกุศลของพวกเรา บางทีชื่อซ้ำกัน แต่อกุศลไม่เหมือนกัน อย่างพระอนาคามี ยังมีอุทธัจจะ อุทธัจจะสังโยชน์ เครื่องผูกมัดเราไว้ คือความฟุ้งซ่าน มันไม่ใช่อุทธัจจะ อย่างที่พวกเราเป็น ของพวกเรามันเป็นอุทธัจจะในกาม มันติดอกติดใจในกาม มันฟุ้งซ่านในกาม เดี๋ยวก็วิ่งไปทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย เดี๋ยวก็คิดไปเรื่องกาม แต่อุทธัจจะของพระอนาคามี เป็นอุทธัจจะในธรรม อุทธัจจะในธรรมะ ทำอย่างไรจะพ้นทุกข์เสียที ทำอย่างไรจะบรรลุพระอรหันต์เสียที ทำอย่างไรจะละกิเลสได้ เหมือนที่เคยเห็นครูบาอาจารย์ ท่านสะอาดหมดจด ทำอย่างไรเราจะสะอาดหมดจดอย่างท่าน อันนี้เป็นกิเลสชื่อมานะ ทำอย่างไรเราจะดีอย่างท่าน มานะ อย่างของพวกเรา มักจะกูเก่ง กูเก่ง กูเหนือคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้นี่ของกู ไอ้นั่นของกู กูทั้งนั้นเลย มีแต่กูเต็มไปหมดเลย มีกู มีมึงขึ้นมา ส่วนมานะ ของพระอนาคามี มักจะเห็น โอ้ เมื่อไรจะได้ดีอย่างท่าน เทียบเขาเทียบเรา แต่ไม่ได้เทียบด้วยความลำพอง เทียบว่าเมื่อไรจะดีอย่างครูบาอาจารย์ เมื่อไรจะดีอย่างพระพุทธเจ้า สะอาดหมดจดอย่างนั้นบ้าง ชื่อของกิเลส ชื่อเดียวกัน แต่คุณภาพไม่เท่ากัน อุทธัจจะของพระอนาคามี คือฟุ้งในธรรมะ ปฏิบัติอย่างไรจะดี ปฏิบัติอย่างไรจะพ้นอะไรอย่างนี้ ของเราฟุ้งซ่านในกาม วุ่นวายอยู่กับกาม ทะเลาะกันด้วยเรื่องกาม มานะของพระอนาคามี เมื่อไรท่านจะสะอาดหมดจด เราจะสะอาดหมดจดเหมือนพระพุทธเจ้า เหมือนครูบาอาจารย์ จะเป็นแบบนั้น จะไม่ใช่กูเหนือกว่ามึง อันนั้นกิเลสหยาบ แล้วก็กามราคะไม่มี มีรูปราคะ อรูปราคะ ทำไมรูปราคะ อรูปราคะ มันเด่น เพราะสมาธิมันเต็มแล้ว สมาธิมันเต็ม จิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ทั้งวันทั้งคืน พอจิตตั้งมั่นมันเด่นดวง มันสงบ มันสบาย มันสงบ มันก็ยินดีพอใจในความสงบ ความสบายของฌานสมาบัติ ตัวนั้นคือรูปราคะ อรูปราคะ ยินดีพอใจในรูปฌาน ยินดีพอใจในอรูปฌาน ก็เป็นรูปราคะ อรูปราคะ เพราะฉะนั้น อย่างเวลาภาวนา จิตใจเรามีความสุข มีความสงบ แล้วเราติดอยู่ตรงนั้น อันนั้นไม่มีวันพ้นเลย หลวงปู่ดูลท่านเคยบอก นักปฏิบัติส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนั่นล่ะ ระดับดังๆ มีชื่อเสียงเป็นครูบาอาจารย์ ส่วนใหญ่เป็นผีใหญ่ คือตายแล้วไปเป็นพรหม ยังปล่อยวางจิตไม่ได้ ยังยึดถือจิตอยู่ เพราะฉะนั้น จะรักษาจิตเหมือนจงอางหวงไข่ ถนอมรักษามากเลย กลัวจิตจะเศร้าหมอง กลัวจิตจะฟุ้งซ่าน หวงแหนจิตอยู่ ยังติดอกติดใจในรสชาติของรูปฌาน อรูปฌาน นั่นล่ะ คือรูปราคะ อรูปราคะ ที่จะต้องรู้ทัน และก็จะละไป ตัวสุดท้าย กิเลสตัวสุดท้ายคือตัวอวิชชา คือความรู้แจ้งแทงตลอด เราเรียนรู้กายแล้ว เราเห็นแล้วกายนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ในขั้นของพระอนาคามี หมดความยึดถือกายแล้ว ในขั้นของจิต ก็จะเห็น จิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาเหมือนกัน ก็จะปล่อยวางจิต บางท่านเห็นจิตไม่เที่ยง ก็หลุดพ้นด้วยอนิมิตตวิโมกข์ เรียกอนิมิตตวิโมกข์ ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีเครื่องสังเกต เพราะอะไร ทุกอย่างเกิดและดับหมด บางท่านบรรลุพระอรหันต์ ด้วยการเห็นทุกข์ ทุกขตา เรียกว่า อัปปนิหิตตวิโมกข์ เห็นจิตเองก็ถูกบีบคั้น เวลาที่เห็นจิตถูกบีบคั้น ไม่ใช่จิตต้องกระทบอารมณ์ใดๆเลย ตัวจิตเองนั่นล่ะ ทุกข์อยู่โดยตัวของมันเอง มันถูกบีบคั้นอยู่ในตัวของมันเอง ที่ว่าทุกข์ในโลก มาเทียบกับทุกข์ของจิต เทียบกันไม่ติดเลย ตัวจิตผู้รู้ที่ว่าเป็นตัวดีตัววิเศษนั้น เอาเข้าขั้นสุดท้าย มันจะแสดงธรรมะให้ดู มันจะทุกข์ ทุกข์เหมือนภูเขาลูกใหญ่ๆ ลงมาบด ไม่ใช่มาทับ มาบดขยี้ลงไปที่จิตนั้น ซ้ำแล้วซ้ำอีก โอ้ย มันทุกข์จนไม่มีอะไรจะทุกข์เสมอ จนกระทั่งยอมปล่อยวางจิต ไม่อย่างนั้นไม่ยอม พวกที่ต้องเห็นทุกข์ของจิตอย่างรุนแรงนี้ ส่วนใหญ่เป็นพวกทรงฌานสมาบัติ พวกนี้จิตมีความสุขมาก เวลาที่อินทรีย์แก่กล้า บารมีแก่กล้าพอแล้ว ต้องเห็นจิตมันเป็นทุกข์ ถึงจะยอมวาง พวกนี้หลุดพ้นด้วย อัปปนิหิตตวิโมกข์ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือพวกทรงฌาน อีกพวกหนึ่ง ท่านบรรลุด้วยสุญญตวิโมกข์ เห็นจิตเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เอาไว้ทำไม ขว้างทิ้งเลย โยนทิ้งไป ตรงนี้ก็เรียกว่า ท่านมีศีลบริสุทธิ์ สมาธิบริบูรณ์ ปัญญาบริบูรณ์ ปัญญาบริบูรณ์ก็ปล่อยแล้ว ถ้ายังสงวนรักษาจิต ยังถนอมรักษาอยู่ งานยังไม่จบหรอก แล้วเรา มันเกิดภูมิของเราจะรู้ เพียงแต่ว่าสำรวมระวังไว้นิดหนึ่ง เวลาเขาโฆษณาว่า ใครบรรลุพระอรหันต์ เฉยๆ อย่าแตกตื่น ใช้หลักที่พระพุทธเจ้าบอก ไม่อนุโมทนา และก็ไม่ปฏิเสธ เพราะเรายังไม่รู้ วางใจเป็นกลางก่อน ถ้าเชื่อเลยก็โง่ ถ้าไม่เชื่อเลยก็ดื้อด้านไป อาจจะไปเจอของจริง เดี๋ยวจะซวย จะลำบาก ฉะนั้นเฉยๆ เป็นกลาง แขวนไว้ก่อน เราไม่รู้ หลักของการปฏิบัติ ค่อยๆฝึกมาตั้งแต่เริ่มต้น รักษาศีลไว้ แล้วก็ฝึกสมาธิให้ดี สมาธิมีสองกลุ่ม มิจฉาสมาธิ ไม่มีสติ สัมมาสมาธิ มีสติ สัมมาสมาธิ พอฝึกไปแล้ว จิตจะไม่แค่สงบ แต่จะตั้งมั่นด้วย พอมีจิตที่ตั้งมั่นมากพอแล้ว ก็เดินปัญญา เดินปัญญาขั้นแรก ก็คือการแยกขันธ์ เห็นร่างกายมันนั่งอยู่ จิตเป็นคนรู้ เห็นสุขทุกข์เกิดขึ้น จิตเป็นคนรู้ เห็นดีชั่วเกิดขึ้น จิตเป็นคนรู้ หัดแยกไป พอแยกขันธ์ชำนาญแล้ว ต่อไปมันจะเห็นแต่ละขันธ์นั้น ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก ถึงวันหนึ่งก็แจ่มแจ้ง ขันธ์ทั้งหมดเกิดแล้วดับทั้งสิ้น นี่คือภูมิธรรมของพระโสดาบัน และพระสกทาคามี ขันธ์ทั้งหลายในส่วนของรูปนี้เป็นตัวทุกข์ เอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ มีแต่จิตเท่านั้น ยังเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้ นี่เป็นภูมิธรรมของพระอนาคามี แล้วขั้นสุดท้าย ขันธ์ทั้งหมดนั่นล่ะ คือตัวทุกข์ พอภาวนามาถึงจุดนี้ มันจะตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนแล้ว สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ ก็คือขันธ์ห้านั่นล่ะ คือตัวทุกข์ ฉะนั้นค่อยๆเรียน ค่อยๆฝึกไป จนกระทั่งวางขันธ์ได้ วางขันธ์ได้แล้ว จิตไปเข้านิพพานตรงไหน เห็นไหมว่า ยังรักษาจิตอยู่ ยังหวงแหนจิตอยู่ ยังอยากให้จิตเข้านิพพานอยู่ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านมาจบตรงที่เห็นขันธ์ห้า มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็ดับไป มันจบตรงนั้นแล้ว ไม่ต้องไปหาต่อแล้วว่า ขันธ์ห้าหมดแล้ว จิตมันจะไปอย่างไรต่อ อันนั้นคือความคิดของคน ซึ่งยังห่วงจิตอยู่ ถ้าหมดความยึดถือจิต มันจะไม่มามีคำพูด ไม่มีความสงสัยอีกต่อไปแล้วว่า จิตมันจะไปไหนต่อ จิตก็เป็นธรรมนั่นล่ะ จิตมันก็เป็นธรรม เอาไปปฏิบัติ ปฏิบัติไปตามลำดับของเรา อย่าเพิ่งทำลายผู้รู้ สร้างผู้รู้ให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งทำลายเรือกลางทะเล ผู้รู้เหมือนเรือ เราจะใช้ข้ามฝั่ง เอาไว้ขึ้นบกก่อน ค่อยกระโดดข้ามผู้รู้ไป